สวัสดีค่ะวันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการลดน้ำหนักด้วยโปรแกรม FMD ของพี่หมอซีนะคะ
เป็นวิธีลดน้ำหนักได้ดีที่สุด
ดีที่สุด
ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีที่สุด
นี่
ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดีที่สุด
และ
และกระตุ้นการสร้างสเต็มเซลล์
อันนี้ตื่นเต้น
จากน้ำหนักตั้งต้นออยอยู่ที่ 73.4 กิโลค่ะ ตอนนี้ลดเหลือ 70 กิโลเลยค่ะ
น้ำหนักออยลดลงไป 3.4 กิโลนะคะ
ตัวช่วยดีๆของออยก็คือตัวนี้เลยค่ะฟิวชั่นเอ็กนะคะออยจะทานก่อนมื้ออาหารเช้าและเย็นนะคะ ทุกวัน
รอดูต่อคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย